สวัสดีครับท่านผู้ชมครับได้เวลาของรายการคนคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง NBT สิบเอ็ด ภาคกลางแห่งนี้ครับนอกเหนือจากทางทีวีครับทุกช่องทางออนไลน์ของเราถ้าติดตามรับชมรายการนี้ได้ทั้งสดและย้อนหลังครับช่วงแรกของรายการคนคุยข่าววันนี้เป็นประเด็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่ทางกระทรวงการคลังร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยและ ธนาคารต่างๆในต่างๆที่ว่านี้ก็มีทั้งธนาคารพาณิชย์นะครับธนาคารของรัฐที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้สินที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นหนี้จากสินเชื่อบ้านหนี้จากสินเชื่อรถและโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่พอเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็เป็นเรื่องดีนะครับได้เงินมาขับเคลื่อนธุรกิจแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือปัญหาเรื่องของหนี้โดยเฉพาะการผ่านพ้นช่วงวิกฤตมาเนี่ยทำให้หลายคนเป็นหนี้เป็นสินและยังคงจัดการไม่ได้ก็เลยร่วมมือกันนะครับจัดการเรื่องของหนี้ให้นี่คำนี้สำคัญนะครับลดค่างวดตัดเงินต้นเดี๋ยวแปลว่าอะไรดูรายละเอียดกันนะครับโดยทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยหน่วยงานของภาครัฐอย่างกระทรวงการคลังธนาคารต่างๆทั้งธนาคารพาณิชย์ธนาคารของรัฐ นอนแบงก์อะไรก็ตามแต่นะครับทุกๆธนาคารร่วมกันครับเพื่อที่จะดูแลเรื่องนี้โครงการคุณสู้เราช่วยนะใช้คำนี้ครับคุณสู้เราช่วยด้วยความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงานที่ผมได้บอกไปยังไม่ได้กล่าวถึงสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติด้วยที่เข้ามามีส่วนร่วมทุกๆองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการคลังเข้ามาเกี่ยวกันทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้คุณสู้เราช่วยรายละเอียดคืออะไรครับโครงการนี้ใครที่จะได้ประโยชน์นะ ลูกหนี้ที่ผมบอกไปทั้งสามกลุ่มตั้งแต่ต้นเลยก็คือ ลูกหนี้บ้านนะ รถยนต์นะเป็นกลุ่มนะเดี๋ยวจะมีจักรยานยนต์อยู่ในนี้ด้วยแล้วก็ลูกหนี้ที่เป็น เอส เอ็ม อี กลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุน จากสถาบันทางการเงินต่างๆทั้งธนาคารของรัฐธนาคารพาณิชย์นะธนาคาร ธนาคารนานาชาติด้วยนะ หลากหลายนะครับที่เป็นหนี้กันแล้วโครงการนี้จะเข้ามาทำอะไร เราเป็น ลูกหนี้นะ มีสินเชื่อบ้าน นะเป็นลูกหนี้มีสินเชื่อรถยนต์รถจักรยานยนต์อยู่หรือเราเป็นลูกหนี้ เอส เอ็ม อี เราจะได้ประโยชน์อะไรสิ่งที่โครงการ คุณสู้เราช่วยนะจะเข้ามาทำก็คือ ลดค่างวด นำไปตัดเงินต้นและพักดอกเบี้ยสามปี นั่นแปลว่า สามปีนี้เนี่ย นะฮะที่จะ พักดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายเนี่ยแน่นอนว่ามันแปลว่าคุณเคยจ่ายอยู่เท่าไหร่คุณก็จ่ายเท่านั้นแหละแต่ เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการใช้หนี้ของคุณไม่ถูกหักไปใส่ในส่วนของดอกเบี้ยเลยสักบาทเดียวจะเข้าไปสู่เงินต้น ภาษาชาวบ้านคือใช้หนี้ไปที่เงินต้นเลยดอกเบี้ยสามปีที่พักเข้าไว้เนี่ย นะไม่ต้องจ่ายนะพักไว้ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย จ่ายเท่าไหร่เข้าไปลดเงินต้นหมดเลยนะ เอามีแต่นะ แต่มันก็มีเงื่อนไขต่อไปนี้ครับ หนึ่ง จะต้องจ่ายค่างวดขั้นต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีแรก นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดนะในปีแรกปีที่สองจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดและปีที่สามต้องจ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดถ้าทำได้ตามนี้ ที่บอกว่าดอกเบี้ยพักไว้สามปีเนี่ยไม่เอาเลย ไม่ต้องพักสามปีแล้ว ไม่คิดเลย นี่ อันนี้อันนี้แล้วแต่นะเป็นเงื่อนไขถ้าหากว่าทำได้นะดอกเบี้ยที่พักไว้สามปียกเว้นให้หมดเลย นะ คือนี่คือที่มาของคำว่า ตัดงวดนะดอกเบี้ยก็ลดด้วย นี่อันนี้เงื่อนไขนะครับนี่สำหรับดอกเบี้ยแล้วทีนี้สินเชื่อดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับคือจะต้องดูแต่ละส่วนแยกออกจากกันนะครับบางคนมีสินเชื่อบ้านบางคนเป็นสินเชื่อรถบางคนเป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับ เขากำหนดนะรายละเอียดว่าอย่างไรครับคุณสู้เราช่วยสัญญาสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็น เอส เอ็ม อี ก็ตามทีสินเชื่อนั้นจะต้องถูกทำขึ้นก่อนวันที่หนึ่ง มกราคมปีหกเจ็ด นะครับก็คือสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกหกเป็นเป็นต้นไปในความหมายก็คือย้อนขึ้นไปนี่นะครับ ถ้าหนึ่งมกราคมหกเจ็ด นะไม่ได้นะเป็นต้นมาเนี่ย และสัญญาฉบับนั้นนะจะต้องนะมีหนี้ค้างเกิน เก้าสิบวัน หนี้เสียน่ะ เอ็น พี แอล เนี่ย ไม่เกิน สามสิบเอ็ดตุลาคมปีหกเจ็ด อ่าดูให้ดีนะครับเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ใช้กับทุกๆสินเชื่อเลยไม่ว่าคุณจะถือสินเชื่อไหนอยู่ในมือขณะนี้แล้วเป็นหนี้เสียอยู่ เอ็น พี แอล เนี่ยจะต้องดูด้วยว่าเข้าเงื่อนไข สองข้อหลักๆนี้ก่อนหรือเปล่าคือสินเชื่อนั้นทำขึ้นก่อนหนึ่งมกราคมปีหกเจ็ด นะครับแล้วจะต้อง เป็นหนี้เสียเป็นลูกหนี้กลุ่ม เอ็น พี แอล เนี่ย นะค้างเกิน เก้าสิบ วันนี้นะครับ นะไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกเจ็ด ถ้าใช่เราไปกันต่อครับ เป็นสินเชื่อบ้าน นะหรือสินเชื่อรถหรือสินเชื่อ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับบ้านก่อน สินเชื่อบุคคล ที่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกัน ไม่เกิน ห้า ล้านบาท อันนี้บ้านนะส่วนรถ สินเชื่อรถเนี่ยมีทั้งนะ สินเชื่อเช่าซื้อ รถยนต์ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์นะแล้วก็ ยังมีสินเชื่อเช่าซื้อ รถจักรยานยนต์นะและสินเชื่อ จำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ทั้งหมดนั้นอะไรก็ได้เนี่ย นะ สินเชื่อรถนี่มีสี่ สี่แบบนะอะไรก็ได้หนึ่งในสี่เนี่ยมูลค่าคือเขาคิดเท่ากันหมดไม่เกิน แปดแสน บาทนี่นะครับนะส่วน เอส เอ็ม อี ครับก็กำหนดไว้ที่ไม่เกิน ห้า ล้านบาทนี่คือคุณสู้เราช่วยทั้งทั้งสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถแล้วก็สินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี นี่คุณสู้เราช่วยเพราะฉะนั้นหน่วยงานทางทางคลังเนี่ยรัฐบาลธนาคารแห่งประเทศไทย นะ ธนาคารต่างๆนะครับเข้ามาดูแลเรื่องนี้แม้แต่วันวันนี้เนี่ยนะครับวันนี้ณวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรี มีการ มอบนโยบาย มอบนโยบายอะไรแล้วก็แถลงผลงานในรอบ เก้าสิบ วันที่ผ่านมานายกพูดถึงเรื่องนี้ด้วยคือหนึ่งในนั้นคือโครงการที่ทางหน่วยงานภาครัฐนะครับร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับธนาคารนะต่างๆเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินให้คนไทยนะครับทั้งสามประเภทใหญ่ๆก็ที่ที่ว่าก็คือทั้งทั้งบ้านนะทั้งรถแล้วก็ เอส เอ็ม อี นะครับนี่คือการแก้ปัญหาที่ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็กระทบกับอีกหลายๆส่วนนะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญทั้งในห้วง เก้าสิบ วันที่ผ่านมาทั้งรัฐบาลก่อนหน้านั้นแล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยจะมีการพูดเรื่องของการแก้หนี้กันอยู่เรื่อยให้ปัญหานี้มันบรรเทาเบาบางลงไปเพื่อให้คนไทยของเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหนี้สินลดลงเงินหามาได้ได้กินได้ใช้ได้มีความสุขเนี่ยเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยเรานี่นะครับเราพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับเข้ามาคุยข่าวกันต่อครับ
ขอวอนพระองค์ช่วยปลดปลงไฟโลกีขอบารมีช่วยดับไฟในใจคน กำลังลามเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชนพุทธังสารนังคัจฉามิ กำลังลามเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชนพุทธังสารนังคัจฉามิ ไฟบรรลัยกันที่ครอบงำใจคน ทำให้ลืมตนคิดฆ่าแกงกันตาย มุ่งแต่จะทำชั่วร้ายเฮ้ สร้างความงมงายจนลุ่มหลงเฮ้ ชนชาวไทยที่มีเมตตาอารี วอนบารมีที่เป็นที่พึ่งสูงส่ง จงลงมาปราบไฟนรกให้สิ้นลงพุทธังสารนังคัจฉามิ จงลงมาปราบไฟนรกให้สิ้นลงพุทธังสารนังคัจฉามิ ไฟบรรลัยกันที่ครอบงำใจคน ทำให้ลืมตนคิดฆ่าแกงกันตาย มุ่งแต่จะทำชั่วร้ายเฮ้ สร้างความงมงายจนลุ่มหลงเฮ้ ชนชาวไทยที่มีเมตตาอารี วอนบารมีที่เป็นที่พึ่งสูงส่ง จงลงมาปราบไฟนรกให้สิ้นลงพุทธังสารนังคัจฉามิ จงลงมาปราบไฟนรกให้สิ้นลงพุทธังสารนังคัจฉามิ คัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สาธุ
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ
ฮะ
ไปด้วยทางรัฐ
ทางรัฐ
ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
ยังอยู่กันต่อช่วงนี้กับรายการคนคุยข่าวครับช่วงนี้ของทางรายการจะคุยถึงกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศนะครับกองทุนนี้มีคนที่ เข้าถึงการศึกษาจำนวนมากใช้ในการศึกษาเล่าเรียนทั้งเรื่องของการจ่ายค่าเทอมนะครับแล้วก็เรื่องของการดำรงชีพนะครองชีพด้วยขณะที่เอาละบางคนอาจจะไม่ได้โอ้โหยากจนข้นแค้นขนาดนั้นแต่ว่าก็เลือกใช้กยศนี่แหละในการเป็นเงินทุนในการเรียนนะเอาละค่าครองชีพคุณจะไปกินหรูอยู่สบายแล้วก็ได้แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นหนี้ที่คุณจะต้องใช้สักวันหนึ่งอยู่ดีนะครับเพราะว่าคุณจะไปใช้อะไรก็ก็สุดแล้วแต่แต่ว่าก็จะต้องคืนนะตามเงื่อนไขกำหนดเวลาที่เขามีการระบุเอาไว้ดอกเบี้ยแสนถูกครับร้อยละหนึ่งต่อปีให้เวลาชำระหนี้สิบห้าปีนะครับผ่อนกันลืมไปเลยใช้กันจนลืมไปเลยขณะที่ถ้าหากว่าไม่ไหวอย่างไรเนี่ยกยศเลือกที่จะฟ้องเลือกที่จะดำเนินคดีเลือกที่จะ ดำเนินการไปถึงขนาดกระทั่ง มีคดีแล้วไปถึงการยึดอายัดทรัพย์เนี่ยเป็นหนทางท้ายๆอยู่แล้วครับกยศไม่อยากฟ้องใครหรอกครับกยศพยายามที่จะเจรจามีการปรับโครงสร้างหนี้มีการดำเนินการอะไรต่อมีอะไรมากมายเลยที่ไม่ใช่การดำเนินคดีอ่ะถึงบอกไว้ทีหลังไงเรื่องอื่นๆทำมาก่อนแต่ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมีคนที่ไม่จ่ายมีคนที่ มีพอจะมีเงินมีความพร้อมแต่ก็ยังไม่จ่ายบางคนตั้งเจตนาไม่ดีเนี่ยจริงๆอยากจะใช้คำอื่นแต่เอาว่าไม่ดีก็แล้วมาตั้งแต่แรกมาตั้งแต่ตอนที่กู้ตอนที่เรียนเลยก็คือ ว่าไม่จ่ายหรอกเออไม่จ่ายจะเอาก็มาฟ้องเอาอะไรประมาณเนี้ยมีคนคิดอย่างนั้นแล้วก็มีบางสถานศึกษาเนี่ยอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยนะ บอก กับน้องๆนะม.ปลายเลยบอกว่ามาเรียนที่เนี้ย มาเรียนเลย เรียนฟรี และไอ้ฟรีที่เขาว่าก็คือไปทำเรื่องกยศให้นี่แหละแล้วก็ไปหลอกเด็กๆว่าเออเรียนที่นี่เรียนฟรีไม่ต้องใช้หนี้บอกว่ากยศไม่ต้องใช้หรอกแต่เขามาทวงก็ไม่ต้องจ่ายอย่างเงี้ยอันนี้จากคำบอกเล่าของอดีตนายกชวนนะครับซึ่งเป็นคนที่ผลักดันเรื่องนี้มาแล้วก็ตั้งให้ความสำคัญกับกยศมากที่มันเป็นประเด็นอะไรเกิดขึ้นมาท่านผู้ชมครับในโซเชียลมีเดียมีการแชร์อันนี้กันนะจริงๆอันนี้มันเป็นโพสต์อยู่ในกลุ่มสักกลุ่มหนึ่งนะครับชื่อกลุ่มว่าทนายอาสาให้คำปรึกษากฎหมายฟรีนะ มีคนมาโพสต์แบบนี้นะ รีวิว บิดหนี้กยศ เรามาอ่านกันดูไหมฮะ ยอดห้าแสนกว่า <laughs> กู้ไปทำอะไรห้าแสนนะ รวมค่าปรับโอ้มีค่าปรับด้วยไง นะหนึ่ง การย้ายทรัพย์นะ ทำได้ แต่ต้องย้ายก่อนโดนฟ้องในความหมายของเขาว่าถ้ามีบ้านมีรถมีเงินในบัญชีธนาคารอะไรก็ตามแต่เนี่ยรีบผ่องถ่ายให้คนอื่นซะ เออก่อนที่จะโดนฟ้องไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าโดนคดีอาญาเรา อะไรเนี่ยเราอ๋อคนเนี้ยเขาย้ายเป็นชื่อป้าก่อนนะนะย้ายเป็นชื่อป้าเขามีลูกสาวด้วยแต่ตอนนั้นลูกสาวยังอายุไม่ถึงยี่สิบนะพอหลังจากนั้นพอลูกเขาอายุยี่สิบเอ็ดแล้วเขาก็ให้ป้าเนี่ยโอนทรัพย์ของเขาเนี่ยให้ลูก ชื่อลูกเขา ทรัพย์ของ คงจะเป็นผู้หญิงนะถ้าเล่าว่างี้ มีบ้านหนึ่งหลัง นะ ส่วนสินทรัพย์ใหม่ นะหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ทำมาหาได้นะ มีอะไรก็ตามแต่ก็จะใส่เป็นชื่อลูก บัญชีธนาคารของเขาไม่มีเอาเป็นชื่อลูกหมด เนี่ยตอนนี้บอกเปิดร้าน ซ่อม ซื้อขายมือถืออยู่แม่ฮ่องสอน เก็บเป็นทองคำแท่งอ่า เก็บเป็นทองคำแท่ง สาม กยศทวง ทวงเราไม่ได้เพราะเราไม่มีตังค์ไงเราไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรที่เป็นชื่อเราเรามีแต่ทองคำแท่งซ่อนไว้หลังหลังหลังร้านขายโทรศัพท์ทวงเราไม่ได้กยศก็ไปทวงกับคนค้ำแทน อ่ะแล้วก็บอกว่า โชคดีใช้คำว่าโชคดีที่คนค้ำตายไปแล้ว อ้าว แล้วยังไงคนค้ำตายไปแล้วแล้วคนค้ำก็ไม่มีมรดกมรดกตกทอดอะไรมาที่ที่ลูกเลยทายาทเพราะฉะนั้น ทายาทของคนค้ำก็ ไม่ต้องไปชดใช้อะไร <laughs> สี่ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะ มันทวงไม่ได้ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ บิดให้มันรู้สำนึกกล้าปรับก็กล้าบิด ถ้าทุกคนรวมใจบิดไม่นานมันก็ล้มไปเององค์กรแบบนี้ เอออ่านให้เป็นนิยายก็แล้วกันนะครับเพราะว่าที่สุดแล้วเนี่ยเราดูนี่เราก็รู้แล้วว่าไม่จริงหรอกครับ เรื่องปั่น ไอ้โพสต์แบบนี้ อ่านแล้วเรารู้สึกมีอารมณ์ร่วมอยากอยากจะด่ามันเนี่ย ปั่น <laughs> ปั่นให้สังคมเนี่ยเกิดวิวาทะเกิด เอ่อเป็นเป็นหัวข้อเป็น topic ในการคุยกันขึ้นมาไม่จริงหรอกครับ มันเหมือนกับไอ้พวกที่ โพสต์ บอกวิธี วิธีในการ บิดค่าอาหาร Grab อย่างเนี้ย พวกนี้ปั่นทั้งนั้นนะปั่นก็ก็ไม่ทราบเหตุผลก็คืออะไรแต่ว่าอ่านงี้รู้แล้วก็ไม่จริงหรอกเนี่ยนะ แต่ว่าหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะมีคนตำหนิ นะคนที่โพสต์อันนี้เยอะนะถ้าเป็นเรื่องจริงนะแต่ก็เชื่อว่าไม่จริงหรอกนะเอาอย่างเช่นทางกยศเองเนี่ยเขาก็ออกมา อาจจะใช้คำว่าตอบโต้ก็ได้หรือชี้แจงสุดแล้วแต่นะครับคือกยศเนี่ยนะอย่างที่บอกนะครับ บทบาทภารกิจหน้าที่ของเขาเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะ เอาเงินเนี่ยนะเงินนะที่ก้อนแรกมาจากรัฐบาลเนี่ยนะทุกๆรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนกันมาอยู่เรื่อยจนกระทั่งมีถึงจุดหนึ่งเนี่ย ยุคหนึ่ง รัฐบาล พลเอกประยุทธ์ตอนนั้นมีช่วงหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องสนับสนุนเงินแล้วเพราะกองทุนสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วนะจะจะหลังๆมาก็มีรูปๆดอนๆบ้างก็ว่ากันไปแต่ว่ากองทุนนี้ก็ทำหน้าที่ในการทำให้คนจำนวนมากได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมนะ ได้เอาเงินตรงนี้ไปใช้ในการเรียนนี่คือกยศนะนี่คือเจ้าหนี้ที่ใจดีมากๆดอกเบี้ยก็ถูกเวลาให้ผ่อนก็มากเงื่อนไขต่างๆก็ไม่ค่อยจะมีอะไรกับเรามามัดเราเยอะ นะ การฟ้องร้องการอายัดทรัพย์เป็นเรื่องสุดท้ายที่เขาจะทำนี่ย้ำนะครับนี่เพราะฉะนั้นเวลามีใครมาพูดอะไรแบบนี้เนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยกับคนคนที่พูดอย่างนี้สักสักคนเดียวนะก็ก็ก็มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขาก็ดีกับเราจะแย่แล้วนะฮะนี่เพราะฉะนั้นเรื่องที่มีการโพสต์ปั่นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะนะอันดับหนึ่งคือคงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกนะเป็นเรื่องที่โพสต์ขึ้นมาสร้างสร้างประเด็นนะให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นในสังคมแต่คนที่มาพูดถึงก็อย่างที่บอกครับท่านผู้จัดการกองทุนกยศครับดรนันทวันก็บอกว่าการที่ทำอย่างนี้ ชักชวนสนับสนุนให้คนอื่นหลีกเลี่ยงการใช้หนี้หรือโอนทรัพย์ ไปเป็นชื่อคนอื่นชื่อลูกชื่อป้าอะไรเนี่ย เพื่อหลีกเลี่ยงการบังคับบังคับคดีบังคับชำระหนี้เนี่ยนะ ผิดกฎหมาย และท่านพูดคำก่อนคำว่าผิดกฎหมายคือไอ้ตัวใหญ่ๆบนหัวผมตอนนี้คือขาดความรับผิดชอบ ขาดความรับผิดชอบนะครับซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ยนะก็ต้องย้ำทุกครั้งว่าถ้าหากรุ่นพี่ไม่จ่ายเนี่ย มันมัน กระทบ โอกาสทางการศึกษาของรุ่นน้องนั่นแหละนะฮะเออ คือกองทุนกยศปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับมีมีโควต้าในการจัดสรรเงินนะให้กับนักเรียนและนักศึกษาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเต็มหมดนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าก็อาจจะมีน้องๆนักเรียนหรือนักศึกษานิสิตที่อยากจะเรียนแล้ว ไม่ได้เรียนนะเพราะกยศจัดโควต้า ทุน เงินกยศในปีนั้นไว้เท่านั้น นะเพราะฉะนั้นนี่มันไปกระทบกับอนาคตของน้องๆนะนักศึกษารุ่นน้องที่ต้องการอยากจะเข้าถึงกยศเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ อืมนี่ท่านผู้จัดการกยศรองโฆษกรัฐบาลครับคุณคารมบอกว่า ถ้า ผู้กู้ยืมไม่ชำระคืนตามกำหนดเนี่ย นะมันก็มีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมีเบี้ยปรับ มันเป็นปกติอยู่แล้วรวมถึง อาจจะมีคดีถูกฟ้องด้วยก็ได้นะทีนี้บางคนนี่ท่านก็บอกที่มีปัญหา อะไรก็ตามแต่นะ ใช้หนี้ไม่ได้อะ ติดต่อกยศ สามารถติดต่อกยศได้นะเพื่อที่จะปรับโครงสร้างหนี้อืม พอปรับโครงสร้างหนี้ปุ๊บ ไอ้ที่ต้องจ่ายแต่ละเดือนเนี่ยถูกจะตาย ถูก ไม่ได้บิดเงินน้อยแต่มันก็แบบ หลักพันอย่างเงี้ย พันพันกว่าบาท ผ่อนกันไปแบบเป็นสิบสิบปี เนี่ย ช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ออกมาจะใช้คำว่าอะไรดีฮะ เตือน บอก สะกิด อะไรดีฮะแล้วแต่ฮะแล้วแต่จะคิดแต่ลูกหนี้ส่วนใหญ่ของกยศเนี่ยเอ่อก็ใช้หนี้กันด้วยดีอยู่แล้วนะครับจะมีจะมีคนที่คิดแบบโพสต์เมื่อกี้ อาจจะมีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะต้องหวังว่าอย่ามีเลย <laughs> คนอย่างนี้นะอยู่ร่วมสังคมยังไงเนี่ย <laughs> คิดอย่างเงี้ยคิดว่าเอ้ยพอกยศมีเบี้ยปรับแล้วโอ้ยไอ้องค์กรอย่างนี้เนี่ยต้องล่มจมถึงไปใช้มึงหรอกเนี่ยเดี๋ยวทรัพย์จะโอนไปคนอื่นให้หมดเลยเวลามายึดก็ยึดไม่ได้ไอ้คนค้ำก็ตายไปแล้ว เออคนคิดแบบนี้ <laughs> คงจะไม่มีนะฮะเพราะว่าเรื่องที่โพสต์ปั่นๆแบบนี้มีเยอะนะครับในโซเชียลมีเดียเนี่ยการติดตามข้อมูลข่าวสารอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเสพสื่อด้วยนะครับเอาอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยวซึ่งส่วนใหญ่ไม่เบี้ยวนะครับถ้ามีปัญหาอะไรไปคุยกับกยศนะครับปรับโครงสร้างหนี้ ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็หลังจากปรับแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตของเราการใช้หนี้เนี่ยจะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ พอเหมาะพอควรกับกับรายได้ของเราด้วยนี่นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ